สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับกิฟอีกแล้วนะคะ อยู่ในเกม RoV เนาะวันนี้กิฟก็จะมาทำสอนวิธีการเติม RoV ยังไงนะคะ ให้คุ้มเนาะก็คือวันนี้กิฟจะเสนอวิธีก็คือเติม Valorpass ซีซั่นสิบเก้า นะคะ ในราคาไม่ถึง สองร้อย บาทนะคะทุกคนใช้เงินเติมประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ได้ทั้งหมด สามร้อยแปด คูปองนะคะทุกคน วิธีการเติมนะคะ ทุกคนก็กดไปที่เติมเงินนะคะ แล้วก็เติมเงินเนาะแต่ว่าให้เลือกเติมผ่าน AirPay นะคะ ครั้งละ สามสิบห้า บาทนะคะ ทุกคน นี่นะ แล้วก็เลือกผ่าน AirPay นะคะ ทุกคน นี่ เติมหนึ่งครั้งนะคะ เขาก็จะคืนเงินให้ ห้า บาทนะคะ ถ้าเติมสองครั้งก็จะเติมเงินให้ ยี่สิบห้า บาทนะคะ ก็เท่ากับว่าเราเติมไป เจ็ดสิบ บาท แล้วเราได้เงินคืนกลับมา สามสิบ บาทนะคะ ก็เท่ากับว่าเราเสียไป สี่สิบ บาท เราได้มา เจ็ดสิบสอง คูปองนะคะ เติม สี่ วันเราก็จะได้ สองร้อยแปดสิบแปด คูปองนะคะ ทุกคน แล้วเราก็จะใช้เงินไปก็คือ สี่ วันคูณ สี่สิบ นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทใช่ไหม แล้วถ้าเราแต่มันจะมีแค่ สองร้อยแปดสิบแปด มันจะไม่พอใช่ไหมล่ะ เราก็เติมเพิ่มนะคะ ใครอยากเติม สิบ บาท หรือจะเติม สามสิบห้า บาทก็ได้นะคะ ถ้าเติม สิบ บาทก็เติม สอง รอบนะ ใครที่ไม่มีคูปองอยู่ใน ไอ ดี เกมเลยนะคะ ส่วนวันนี้กิฟก็เติมมาแล้วเนาะ ตอนนี้กิฟก็ครบแล้วนะคะ ภายใน สี่ วันกิฟก็ครบแล้วนะ ได้มา สามร้อย กว่านะ ก็คือกิฟมีคูปองเหลืออยู่แหละ กิฟก็เลยเติมแค่ สี่ วันเนาะ แล้วก็อีก สิบ บาทกิฟก็ไม่เติมนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็จะมาทำการซื้อเลยนะคะ ในราคา หนึ่งร้อย ของกิฟนะ ของกิฟหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะคะ เพราะว่ากิฟมีคูปองอยู่แล้วเนาะ เราก็จะเปิดคัมภีร์เลยนะคะ แต่เราจะเปิดคัมภีร์เป็น สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ทุกคน แล้วก็ซื้อนะคะ ถ้าใครที่อยากจะเปิดเป็นแบบ คัมภีร์แบบล่วงหน้านะคะ ก็เติมตั้งแต่วันนี้ไปได้นะคะ จนถึง คัมภีร์บทหน้าจะมาเนาะ ทุกคนก็ลองไปดูทำกันดูนะคะ เพราะว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย แต่มันก็แบบเออประหยัดนะคะ มันก็โอเคนะสำหรับกิฟนะคะ นี่กิฟก็เปิดมาแล้วก็ได้อันนี้ฟรีๆนะคะ ส่วนใครที่จะทำซีซั่นหน้าก็คืออยากซื้อล่วงหน้าที่แบบเป็นแบบ สี่วันก่อนที่จะสิ้นเดือนอะไรประมาณนี้ก็เติมไว้ตั้งแต่วันนี้ก็ได้นะคะ ค่อยๆเติมเนาะ ทุกคนก็ลองไปใช้กันดูนะคะ แล้วก็มาถึงกิจกรรมที่ทุกคนรอคอยกันแล้วนะคะ ก็คือกิฟจะแจกสกินนะคะ ทุกคนจะเป็นไอตัวนี้นะที่เจ็ดร้อยแต้มนี่นะคะ ก็คือกิฟจะเอาไอตัวนี้ไปแจกนะคะ มันก็จะเป็นโค้ดนะคะ ทุกคน มันจะเป็นประมาณนี้นะ มันจะมีให้เลือกประมาณกี่อันเนี่ย ประมาณ สิบสาม สิบสอง สิบสาม อันนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ น่าจะ สิบสอง ค่ะ ก็คือให้เลือกนะคะว่าจะเอาตัวไหนก็คือเดี๋ยวกิฟจะส่งโค้ดไปให้คนที่ได้นะคะ ก็คือให้ทุกคนอ่ะกดไลค์คลิปนี้นะคะ แล้วก็คอมเมนต์นะคะ ว่ากดไลค์คนที่เท่าไหร่ แล้วก็คอมเมนต์มา อยากจะคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์นะคะ แล้วเดี๋ยวกิฟจะสุ่มนะคะ ว่าใครจะได้ สกินนี้ไปนะคะ ส่วนใครที่มีสกินแล้ว แล้วก็ไม่อยากได้แต่อยากจะคอมเมนต์ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ อีก สาม วันกิฟจะมาแจกนะคะว่าใครได้เนาะเดี๋ยวกิฟจะมาทำคลิปอีกทีนึง แล้วก็จะมาประกาศให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าใครเป็นคนได้นะคะ
ผู้โชคดีจะต้องมายืนยันก่อนเที่ยงคืนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีถ้าแบบไม่มาเนาะเดี๋ยวกิฟจะสุ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือเหมือนโมฆะไปเลยเนาะ
วันนี้กิฟก็ลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายนะคะ ใครที่โหลดเกมที่กิฟบอกอ่ะอย่าลืมใส่โค้ดนะคะ เดี๋ยวไม่ได้ตังค์เนอะ